กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องมือช่างให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งชิ้นครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานแบบมินิครับก็จะใช้งานร่วมกับหินเจียหรือว่าลูกหมูขนาดสี่นิ้วนะครับแต่ว่าในชุดเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้ครับเราจะต้องเตรียมเอาไว้เองนะครับถ้าเราประกอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เหมือนในรูปที่อยู่บนคู่มือนี้เลยครับแต่ว่าเจ้าอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับไม่ค่อยเห็นมีใครรีวิวนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีคนใช้งานครับแต่ว่าไหนๆผมก็ได้สั่งซื้อมาแล้วเนี่ยก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยครับเจ้าชุดนี้เนี่ยผมสั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ lazada นะครับในราคาชุดละหกร้อยห้าสิบบาทครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะได้รับนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับซึ่งในคู่มือเนี่ยเขาจะมีวิธีในการประกอบตัวเครื่องเอาไว้ให้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกละเอียดสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับรับรองได้เลยว่าประกอบตัวเครื่องใช้งานเองได้แน่นอนครับสำหรับในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว body นะครับหรือว่าตัวโครงครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาประกอบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับและวัสดุที่เขานำมาผลิตเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเกือบทุกชิ้นเลยนะครับเป็นเหล็กแผ่นพับขึ้นรูปครับซึ่งก็จะมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับจะมีความหนาประมาณสัก สามถึงสี่ มิลลิเมตรเลยครับชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการพับขึ้นรูปนะครับจะมีจุดเชื่อมแค่เพียงเพจด้านล่างตรงนี้เท่านั้นครับแล้วก็จะมีเป็นชุดลูกปืนครับที่ใช้สำหรับในการหมุนกระดาษทรายสายพานครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสามจุดนะครับสำหรับรูที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูที่ใช้สำหรับในการติดตั้งหินเจียขนาดสี่นิ้วครับทางด้านข้างนี้นะครับจะเป็นแท่นสำหรับในการจับยึดหินเจียขนาดสี่นิ้วครับแล้วก็จะมีสปริงที่เอาไว้เกี่ยวกับเจ้าแขนตัวนี้ครับแขนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งกระดาษทรายให้ตึงครับและทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขายางแบบนี้นะครับช่วยป้องกันการสะเทือนแล้วก็ป้องกันการเคลื่อนที่ไปมาครับและเพจที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพจที่เอาไว้วางชิ้นงานครับเวลาที่เราเจียหรือว่าขัดชิ้นงานครับสามารถที่จะปรับองศาขึ้นลงได้ด้วยนะครับและอุปกรณ์ในชิ้นต่อไปที่เขาแถมมาให้เราในชุดเนี่ยก็จะเป็นพวกชุดประแจในการขันล็อกต่างๆครับก็จะมีประแจหกเหลี่ยมอยู่สองตัวนะครับมีประแจปักตายหนึ่งตัวครับแล้วก็มีสปริงสำรองมาให้เราอีกสองตัวครับและในชุดที่เราสั่งซื้อมาชุดนี้นะครับเขาจะให้กระดาษทรายเรามาทั้งหมดสี่แผ่นครับก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับสองร้อยสี่สิบเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบครับและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเบอร์แปดสิบครับและไซส์กระดาษทรายที่เราใช้นะครับก็จะมีขนาดความยาวที่ประมาณยี่สิบแปดเซนติเมตรครับแล้วก็จะมีขนาดหน้ากว้างประมาณสามเซนติเมตรนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางร้านเขามีจำหน่ายแยกครับไม่ต้องกังวลนะครับส่วนในชิ้นสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวล้อสำหรับในการขับกระดาษทรายครับที่เอาไว้สำหรับติดตั้งกับหินเจียขนาดสี่นิ้วนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะทำจากอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทางด้านในเนี่ยก็จะมีเกลียวครับสามารถติดตั้งกับหินเจียขนาดสี่นิ้วของเราได้เลยครับในคราวนี้นะครับเรามาดูวิธีในการประกอบตัวเครื่องกับหินเจียขนาดสี่นิ้วกันครับสำหรับวิธีในการประกอบนะครับทางด้านข้างเนี่ยเขาจะมีบล็อกที่เอาไว้สำหรับในการจับยึดเครื่องเจียขนาดสี่นิ้วอยู่ครับเครื่องเจียที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องเจียขนาดสี่นิ้วที่เราใช้งานทั่วไปเลยครับให้เพื่อนๆถอดในส่วนของกาดบางใบนะครับแล้วก็ตัวล็อกใบต่างๆออกให้เรียบร้อยครับแล้วก็นำเครื่องเจียเนี่ยมาติดตั้งตรงนี้ได้เลยครับเขาก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับให้เพื่อนๆขันน็อตทั้งสองตัวนี้ให้แน่นได้เลยครับเพื่อเป็นการจับยึดเครื่องเจียของเราเอาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกนของเครื่องเจียเนี่ยก็จะโผล่มาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ครับและตอนที่เราติดตั้งเครื่องเจียนะครับให้เพื่อนๆพยายามนะครับให้แกนของเครื่องเจียเนี่ยได้ฉากกับเพจทางด้านข้างตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับและในคราวนี้นะครับเราก็จะนำเจ้าล้อตัวนี้เนี่ยมาติดตั้งเข้ากับเครื่องเจียของเราอีกทีนึงครับเราสามารถขันเข้าไปได้เลยนะครับเหมือนเวลาที่เราขันล็อกใบแบบปกติเลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในคราวนี้เนี่ยเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเกี่ยวสปริงให้เจ้าแขนตัวนี้ครับทางด้านล่างเนี่ยเขาจะมีสปริงอยู่หนึ่งตัวนะครับก็มาเกี่ยวที่ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเจ้าแขนตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดันกระดาษทรายของเราให้ตึงอยู่ตลอดเวลาครับคราวนี้นะครับเรามาดูวิธีในการใส่กระดาษทรายสายพานกันบ้างครับซึ่งในการใส่เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับให้เรานำกระดาษทรายของเราเนี่ยมาใส่เข้ากับวงล้อทั้งสี่วงนี้ครับโดยในการใส่นะครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนครับแล้วก็กดแขนทางด้านบนลงมาเพื่อใส่ล้อสุดท้ายครับจัดระเบียบอีกนิดหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับถือว่าพร้อมใช้งานแล้วครับ และสำหรับน็อตที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นน็อตที่ใช้ในการตั้งสายพานครับเวลาที่กระดาษทรายสายพานกินไปทางซ้ายหรือว่าทางขวามากเกินไปครับหลักการในการทำงานก็ง่ายๆนะครับชุดลูกปืนตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยกขึ้นลงได้ครับโดยใช้น็อตตัวนี้เนี่ยเป็นตัวดันเอาไว้นะครับเวลาที่เราเปิดเครื่องทำงานนะครับกระดาษทรายเนี่ยอาจจะมีการกินไปทางซ้ายหรือว่าทางขวามากเกินไปครับเราจะปรับตั้งจากน็อตตัวนี้นะครับเพื่อให้กระดาษทรายของเราเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางให้ได้มากที่สุดครับ และเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโออีกทีนึงครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานไปแล้วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีใครรีวิวนะครับหรือว่าไม่ค่อยเห็นมีใครใช้งานเลยครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับสมมุตินะครับผมจะทำการเจียเก็บชิ้นงานชิ้นหนึ่งครับที่เป็นเหล็กเส้นกลมแบบนี้นะครับเราจะทำการเจียเก็บชิ้นงานตัวนี้เนี่ยให้มีหน้าตัดที่ตรงที่สุดครับเราสามารถจะดันชิ้นงานเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยครับชิ้นงานเนี่ยก็จะมีหน้าตัดที่ตรงนะครับหรือว่าได้เป็นมุมเก้าสิบองศาพอดีเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาชิ้นงานตัวเดียวกันเนี่ยไปเจียเก็บกับหินเจียตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับตัวหินเจียเนี่ยจะเป็นแบบวงกลมครับเวลาเราเจียออกมาแล้วนะครับชิ้นงานเนี่ยจะมีหน้าตัดที่โค้งครับเราก็จะได้หน้าตัดของชิ้นงานที่มีความโค้งตามขนาดของหินเจียที่เราใช้งานนั่นเองครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงนี้เนี่ยแหละครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมทดลองใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันครับในจุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นขนาดหน้ากว้างของกระดาษทรายครับซึ่งจะมีขนาดหน้ากว้างประมาณสามเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าแคบไปนิดนึงครับ และในจุดที่สองนะครับก็คือตำแหน่งของเครื่องเจียครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับเราจะไม่สามารถเจียชิ้นงานยาวๆได้ครับชิ้นงานเนี่ยจะติดกับเครื่องเจียตรงนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าจะกลับเครื่องเจียเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้เนี่ยโล่งนะครับเราจะได้สามารถเจียชิ้นงานยาวๆได้โดยที่ไม่ติดอะไรครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเราจะสามารถกลับเครื่องเจียเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งได้หรือเปล่านะครับแต่ยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็รอติดตามชมในช่องของนายช่างเล็กได้เลยครับรับรองได้เลยว่าผมได้ใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอนครับเพราะว่าใช้งานแล้วเนี่ยถูกใจมากๆเลยครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเครื่องนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ lazada ได้เลยครับในราคาชุดละหกร้อยห้าสิบบาทครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ